กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ขอมาชี้แจงนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะก็อย่างที่ได้มีการอภิปรายไปนะคะว่าดิฉันไม่ได้ทำให้เป็นเรื่องจริงจังนะคะจริงมันก็เป็นเรื่องวาระแห่งชาติอยู่แล้วดิฉันเองค่ะที่เป็นคน พูดคนแรกเลยนะคะว่าให้เป็นวาระแห่งอาเซียนค่ะเพราะว่าแน่นอนว่าอย่างเช่นตอนนี้นะคะณตอนนี้เองที่ทางภาคเหนือตอนบนของเรานะคะมีฝุ่นควันเข้ามาอย่างค่อนข้างหนาแน่นตอนนี้อาจจะหยุดไปแป๊บหนึ่งนะคะแต่ว่าพฤษภาก็จะกลับมาเยอะใหม่เนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นฝุ่นควันที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะซึ่งเราจะต้องประสานงานกันในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นระดับอธิบดีกับอธิบดีปลัดกับปลัดรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีเพื่อขอความร่วมมือความช่วยเหลือนะคะแล้วก็ เพื่อที่จะให้ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ร่วมการที่จะไม่เผาพื้นที่เกษตรของเขาเช่นกันเราได้ติดต่อไปแล้วแล้วเขาก็ตอบกลับมานะคะว่า เขากำลังทำเรื่องนี้อยู่เช่นกันแล้วเขาก็ทราบดีว่าควันมาจากทางของเขานะคะอันนี้ก็ชัดเจนแต่ว่าก็เชื่อว่าก็มีอีกหลายๆประเด็นค่ะที่สามารถชี้แจงเพิ่มได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่สมาชิกได้พูดนะคะว่าดิฉันสั่งการก็ได้แต่สั่ง ไม่มีคนทำนะคะ จริงๆท่านอย่าพูดอย่างนั้นเลยค่ะเพราะว่าจริงๆวันนี้ การอภิปรายครั้งนี้ท่านมาอภิปรายดิฉันนะคะท่านอย่าอภิปรายข้าราชการทั้งประเทศเลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกนะคะเป็นเรื่องระดับประเทศดิฉันแทบไม่ต้องสั่งการเลยค่ะพอพูดคำเดียวปุ๊บข้าราชการทุกๆท่านนะคะอยากทำเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพราะทุกๆคนก็อยากทำเพื่อประเทศเช่นกันไม่ใช่มีแค่กลุ่มเฉพาะแค่กลุ่มท่านเท่านั้นที่อยากจะทำเพื่อประเทศนะคะข้าราชการเองเขาก็อยากทำเราทุกคนก็อยากทำเพื่อประเทศทั้งนั้นนะคะอย่าอย่าขีดเส้นตัดสินกันแบบนี้เลยนะคะข้าราชการทุกท่านที่ดิฉันขอความร่วมมือ ทำอย่างเต็มที่เขาก็อยากได้ประเทศที่มีอากาศบริสุทธิ์เช่นกันนะคะอันนี้ก็ขออย่าอย่าทำแบบนี้เลยค่ะที่ผ่านมานะคะฝุ่นลดลงอย่างมากด้วยมาตรการต่างๆที่รัฐบาลทำกระทรวงต่างๆให้ความร่วมมือข้าราชการให้ความร่วมมือประชาชนให้ความร่วมมือ การที่ค่าฝุ่นลดลงอย่างเห็นได้ชัดในปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะเป็นเพราะเกิดการบูรณาการจากทุกฝ่ายร่วมกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะที่กระทรวงมหาดไทยนะคะท่านรองนายกอนุทินนะคะ แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้มีการสั่งการไปเจ็ดสิบหกจังหวัดนะคะในการยกระดับปฏิบัติการและการบังคับใช้ข้อกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะคะมีการให้ประกาศห้ามเผาแล้วก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนค่ะส่งผลให้การเผาในพื้นที่เกษตรลดลงและมีการดำเนินคดี กับผู้ที่จงใจที่จะฝ่าฝืนนะคะภายในสามเดือนเกิดขึ้นถึงหนึ่งร้อยสามสิบสามคดี นี่คือสิ่งที่ กระทรวงมหาดไทยทำนะคะ ในเรื่องของกระทรวงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะดิฉันก็ได้มีการอนุมัติงบกลางเพื่อให้เฝ้าระวังในเรื่องของไฟป่าอันนี้เนี่ยล่าสุดที่ไปที่กระทรวงทรัพย์มาเนี่ยได้คุยกับข้าราชการได้คุยกับอธิบดีนะคะทุกคนพูดเลยว่างบอันนี้สามารถช่วยได้อย่างมากเพราะว่าก็กระจายไปทั้งของกรมป่าไม้ด้วยแล้วก็อุทยานด้วยนะคะก็สามารถทำให้มีคนเฝ้าระวังณจุดต่างๆรวมทั้งหมดตอนที่ให้ให้เขามาเฝ้าระวังเนี่ย สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า จุดนะคะซึ่งการเฝ้าระวังแต่ละจุดเนี่ยมีจำนวนมากกว่าปีที่แล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเลยสามารถควบคุมไฟป่าได้อย่างดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนอกจากนี้นะคะยังมีชุดลาดตระเวนชุดปฏิบัติการพิเศษ ดับไฟป่าและมีการระดมสรรพกำลังนะคะจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ฝ่ายทหารฝ่ายปกครองรวมทั้งอาสาสมัครมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะคะที่ มีชุดปฏิบัติการมากกว่าปีที่แล้วถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะทั้งนี้นะคะก็ส่งผลทำให้จุดความร้อนลดลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะที่มีมาตรการเพื่อป้องกันการเผาในพื้นที่ของพื้นที่เกษตรด้วยค่ะในช่วงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ปีนี้นะคะถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกแปด ว่าถ้าหากมีการเผาจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพเกษตรกรค่ะนอกจากนี้รัฐบาลนะคะครม.ก็ยังอนุมัติงบอีกสองร้อยล้านค่ะเพื่อให้กับทางกรมฝนหลวงนะคะเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการฝนหลวงค่ะในการป้องกันการแก้ปัญหาของเรื่องน้ำแล้งด้วยค่ะอันนี้มีการดัดแปลงสภาพอากาศนะคะให้บรรเทาปัญหาในเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมเองค่ะรัฐบาลก็มีนโยบายในการรับงดรับซื้ออ้อยนะคะจากการเผาอันนี้ท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมก็ได้ชี้แจงไปบ้างแล้วนะคะในปีที่แล้วนะคะมีจำนวนอ้อยที่เข้าโรงงานน้ำตาลที่มาจากการเผาเนี่ยจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นปีนี้รัฐบาลก็เลยตั้งเป้าไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผลปรากฏว่ามีการร่วมมือแบบบูรณาการนะคะปีนี้เลย ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ซึ่งคิดว่าก็รัฐบาลก็จะพยายาม สนับสนุนในเรื่องนี้ต่อไปนอกจากนั้นค่ะก็ยังมีของกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่ได้มีการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ฝุ่นกำลังจะมากในพื้นที่ area ไหนก็มีการให้ความรู้ว่าจะป้องกันยังไงควรปฏิบัติตัวยังไงอันนี้สาธารณสุขก็ก็ทำอยู่นะคะให้ความรู้ประชาชนด้วยแล้วก็มีการจัดชุดดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่นะคะแล้วก็ยังมีการจัดทำห้องปลอดฝุ่นหรือ Clean Room กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ห้อง ซึ่งรองรับประชาชนได้กว่า สอง ล้านคนค่ะ นอกจากนี้ก็มีกระทรวงคมนาคมนะคะ เข้มงวดกับการจับรถควันดำทั่วประเทศค่ะ ที่มากขึ้นในปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็สามารถตรวจจับได้เกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน ซึ่งมากกว่าปีที่แล้วถึง เจ็ด เท่าค่ะ รวมถึงมีการออกคำสั่งนะคะ ห้ามใช้รถกว่า สองพันห้าร้อย คัน รถที่ที่ปล่อยควันดำเนี่ยนะคะ มากกว่าปีที่แล้วถึง สอง เท่าเช่นกันนะคะ ดังนั้นค่ะ สิ่งที่ดิฉันได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ เป็นเพียง ส่วนหนึ่งของมาตรการค่ะ ที่รัฐบาลแล้วก็หน่วยงานต่างๆกำลังดำเนินการทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ รวมถึงมีอาสาสมัครต่างๆด้วยค่ะ ภาคประชาชนด้วยอะไรด้วยที่เข้ามาช่วยกันนะคะ จริงๆก็ต้องขอขอบคุณณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากทุกท่าน ผลการที่ฝุ่นควันจะลดลงขนาดนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นนะคะ เอ่อแล้วก็มีผลงานที่เราเห็นทุกวันนี้ที่เป็นรูปธรรมนะคะ คือเราก็คงไม่สามารถที่จะ ทำให้ฝุ่นหายไปภายในพริบตานะคะ แต่เราก็เห็นแล้วว่ามีจุดความร้อนมีฝุ่นที่ลดลง ไม่ว่าจำนวนวันของฝุ่นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็ลดลงเช่นกันนะคะ มันอาจจะมีบางวันที่มากขึ้นไปเนี่ย แต่พอค่าเฉลี่ยจำนวนวันทั้งหมดก็น้อยลงกว่าปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็อย่างน้อยๆเราก็คิดเลยว่ารัฐบาลมาถูกทางแล้วค่ะ แล้วเราก็คงทำดำเนินการแบบนี้ต่อไป แล้วก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนต่อไปนะคะเราก็อยากจะบอกว่าจริงๆปัญหา เรื่องฝุ่นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของรัฐบาลชุดใดชุดหนึ่ง แล้วก็ ใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นปัญหาของคนไทยทุกๆคนที่ต้องร่วมมือกันเพื่อจะให้เกิดผลในภาพรวมภาพใหญ่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ แน่นอนว่ารัฐบาลก็จะใช้ทุกสรรพกำลังนะคะ เพื่อที่จะทำให้ประเทศของเรามีอากาศที่ดีขึ้น คืนอากาศบริสุทธิ์ให้คนไทยเร็วๆนะคะ เราก็ทำเต็มที่ทุกทางที่เราทำได้ค่ะ จริงถ้าท่านทางฝ่ายค้านเองนะคะ มีข้อใดๆที่อยากจะแนะนำนะคะ เพิ่มเติมจากสิ่งที่รัฐบาลทำไปแล้ว ยินดีรับฟังนะคะ ในส่วนเรื่องของพลังงานนะคะ ที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายไปนะคะ ท่านรัฐมนตรี ท่านรองนายกพีรพันธ์เมื่อกี้ก็ได้ชี้แจงรายละเอียดไปหมดแล้วนะคะ รัฐบาลชุดนี้นะคะ ไม่เคยมีการดำเนินการใดๆ อย่างที่ท่านกล่าวหาเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าท่านกำลังอภิปรายรัฐบาลชุดไหนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ นอกจากที่ท่านจะพูดถึงการซื้อที่ในออพายตอนดิฉันอายุ สิบเอ็ด ขวบแล้ว ท่านก็ยังอภิปราย ในเรื่องของไม่ทราบว่ารัฐบาลชุดไหน ทำด้วยนะคะ เพราะท่านกำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจดิฉันนะคะ ไม่ใช่ผลงานของรัฐบาลชุดอื่นๆนะคะ อันนี้ก็ ดิฉันรับฟังดิฉันก็คิดขึ้นมาว่าอะไรๆก็ดิฉันนะคะซึ่งมันอาจจะเข้าใจผิดกันนะคะ เรื่องค่าไฟฟ้าค่ะที่กล่าวหาว่ารัฐบาลทำให้ค่าไฟแพงนะคะเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนและพวกพ้อง ดิฉันขอยืนยันนะคะว่ารัฐบาลชุดนี้นะคะยังไม่เคยอนุมัติซื้อไฟฟ้าเพิ่มเลยกับบริษัทใดๆเลยนะคะแม้แต่การซื้อขายไฟฟ้าจากเขื่อนของประเทศเพื่อนบ้านที่สมาชิกรัฐสภากล่าวหาว่าเอื้อกลุ่มทุนนั้นนะคะดิฉันมีข้อมูลว่าสัญญาซื้อขายไฟฟ้าทำกันมานานหลายปีแล้วก่อนที่ดิฉันจะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งดิฉันคิดว่าเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนแล้วก็ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นการอภิปรายนะคะ ผลงานของรัฐบาลชุดอื่นนะคะ สุดท้ายค่ะในเรื่องของที่ท่านสมาชิกอภิปรายในเรื่องของปลาหมอคางดำนะคะโดยการมีการเปรียบเทียบภาพที่ดิฉันได้รับดอกไม้ นะคะจากพี่น้องประชาชนนะคะจากจากกลุ่ม สมาคม ประมงแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็เทียบกับว่าโอ้มีความเดือดร้อนเรื่องปลาหมอคางดำนะคะซึ่งต้องข้อเท็จจริงก็คือจะชี้แจงว่าก็มีตัวแทนจากกลุ่มสมาคมประมงนี่แหละค่ะมาให้ดอกไม้แล้วก็มาจากหลายจังหวัดเลยนะคะแล้วก็มาบอกว่าขอบคุณท่านนายกมากเลยที่อนุมัติงบนะคะก็มีการอนุมัติงบกลางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะคะเพื่อดำเนินโครงการชดเชยเรือประมงจำนวน เก้าร้อยยี่สิบสาม ลำจากกรณี ไอ ยู ยู นะคะซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ค้างคาตั้งแต่รัฐบาลก่อนการเลือกตั้งนะคะอันนี้ก็มาอนุมัติงบประมาณที่รัฐบาลดิฉันนะคะแล้วก็เขาก็เลยมาขอบคุณค่ะอันนี้ก็ดิฉันไม่ได้จะแบ่งแยกว่าเป็นประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้านหรืออะไรแบบนี้นะคะมันมันมันไม่ใช่นะคะ แล้วก็ส่วนการแก้ไขเรื่องปัญหาของปลาหมอคางดำทำคางดำเองนะคะในวันที่พี่น้องมา ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะอันนี้จริงๆเป็นทุกๆกลุ่มนะคะเราไม่แบ่งแยกอยู่แล้วว่าใครจะมาที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะวันอังคารเรามีการประชุมคอรอมอกันเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีมาหมดรองนายกมาหมดนะคะแล้วก็เมื่อมีม็อบหรือว่ามีคนมาเรียกร้องอยู่ข้างหน้าทำเนียบเราก็ได้ส่งเลขานายกนะคะรองเลขานายกนะคะท่านสมคิดเชื้อคงนะคะไปคุยแล้ววันนั้นก็มีอธิบดี ด้วยนะคะก็ไปคุยกันจริงเราให้เกียรติพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะคะบางทีบางอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของเอ่อกระทรวงอื่นๆก็ให้รัฐมนตรีลงไปบ้างปลัดลงไปบ้างอธิบดีลงไปบ้างซึ่งก็ส่งตัวแทนไปรับไปคุยทุกครั้งนะคะไม่มีการละเลยพี่น้องประชาชนนะคะดิฉันเองวันนี้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีดิฉันไม่เคยคิดว่าจังหวัดไหนต้องอะไรยังไงทุกที่เป็นประเทศไทยนะคะดิฉันเป็นนายกดิฉันต้องดูแลพี่น้องทุกๆจังหวัด นะคะมันไม่จำเป็นว่าต้องเลือกว่าใครเป็นใคร มันมันเลือกได้เหรอคะมันมัน มันไม่ใช่อะค่ะ แล้วก็ในเรื่องของปลาหมอคางดำต่อจากที่รัฐบาลของนายกเศรษฐานะคะมีการอนุมัติงบกลางปีหกเจ็ดนะคะเพื่อดำเนินเจ็ดมาตรการที่จะควบคุมแล้วก็กำจัดปลาหมอคางดำค่ะส่วนปีนี้ประชุมคณะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบงบกลางจำนวนเก้าสิบแปดล้านบาทเพื่อดำเนินการต่อนะคะแล้วขณะเดียวกันค่ะเราก็รับข้อเสนอของเอ่อสี่ข้อนะคะของกลุ่มเกษตรกรซึ่งมีการดำเนินไปแล้วในบางเรื่องนอกจากเรื่องงบประมาณก็มีการตั้งคณะทำงานอีกด้วยนะคะเพื่อที่จะคุยกันเรื่องนี้ในเชิงลึกมากขึ้นแล้วก็พยายามจะทำตามที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องนะคะอันนี้เราก็เพื่อคุยกันนะคะพิจารณากรอบความช่วยเหลือการเยียวยาแล้วก็ผู้คนที่ได้รับผลกระทบนะคะอันนี้เราก็ทำกันอย่างจริงจังค่ะ รัฐบาลนะคะก็ได้ดำเนินทุกๆข้อเรียกร้องของประชาชนนะคะโดยเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนนะคะก็อย่างที่ได้กล่าวไปค่ะจะได้มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็จริงๆเรื่องสัญญา รถไฟนะคะรถไฟรถไฟฟ้าสามสนามบินนะคะแล้วก็ Double Deck ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของฝ่ายปฏิบัตินะคะยังไม่ได้ อยู่ในระดับนโยบายเลยนะคะท่านก็ไม่ไว้วางใจดิฉันแล้วนะคะจริงๆก็รออีกสักหน่อยแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ท่านรองสุริยะนะคะท่านรัฐมนตรีคมนาคมเป็นคนชี้แจงเรื่องนี้ในรายละเอียดต่อไปค่ะก็อันนี้นะคะก็อยากจะเรียนไว้ว่าเราตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆนะคะจริงติชมอะไรได้เสมอนะคะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราน้อมรับอยู่แล้วนะคะความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนสำคัญกับรัฐบาลของเราอย่างมากนะคะแล้วก็เราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ